หลังจากอาบน้ำแต่งตัวเสร็จสรรพ เตรียมตัวเข้าที่ทำงาน คิดได้ว่าสิมีงานช่วงบ่ายบ่าย ไปกินข้าวกินน้ำให้มันเรียบร้อยก่อนเนาะพี่น้องจั่งสิเข้าที่ทำงาน จำได้ว่ามีก๋วยจั๊บถุงหนึ่งที่เฮ็ดแยกน้ำไว้ในตู้เย็น เปิดมาอุ่นกินซะก่อน บ่ต้องบอกดอกเนาะพี่น้องว่าร้านใดบ่ได้ค่าสปอนเซอร์นำเพิ่น ต่อไปคือขั้นตอนเฮ็ดกินข้าวเช้าแล้วเนาะพี่น้อง ค้างหม้อต้มน้ำร้อนร้อน ก่อนสิใส่เส้น ใส่เนื้อลงไป ที่จริงน้ำส้มสายชูมาร้านเขาก็เอามาให้อยู่พี่น้อง แต่บ่คักคือบักนาวอยู่บ้าน ก็ย่างไปเก็บบักนาวมา มาใส่สดสดดีกว่า ต้มเรียบร้อยพร้อมสิขึ้นโต๊ะแล้วพี่น้อง ก็มา มากินข้าวนำกันพี่น้อง ถึงเวลากิน ก็ใส่บักนาวที่ปาดไว้ตอนนั้นล่ะ ซิมเบิ่งก่อนรสชาติเป็นจั่งใด ยังบ่นัวบ่ส้ม ต้องเพิ่มบักนาวอีกจักหน่อยล่ะพี่น้อง ตามด้วยน้ำปลา บ่ค่อยนัวปานใด ก็เสร็จเรียบร้อยได้เวลากินแล้วพี่น้อง มากินก๋วยจั๊บนำกันก่อนสิไปออกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการ ช่วงนี้ใกล้เทศกาลสงกรานต์งานหลายขนาดพี่น้อง